ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่สี่เด้อจ้าเด้อมื้อนี้วันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะสวัสดี ตอนเช้านะจ๊ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อ ฝากอุดหนุนสินค้าทางร้านนำนะจ๊ะเนาะสำหรับสินค้าทางร้านจะมีธูปมงคล ไอ้ไข่ครีม ทาฝ้า แล้วก็สบู่สำหรับสบู่ก็จะเป็นสบู่ล้างหน้าถูตัวได้ สำหรับครีมก็จะเป็นครีมทาฝ้าตอนกลางคืนนะคะ สบู่แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีครีมชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีสำหรับธูปมงคลเสียงไทายชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีเด้อจ้าเด้อท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อจ้าเด้อ โทรเข้ามาบอกที่อยู่ จัดส่งกับแอดมินเนาะจ้าเนาะ ส่งฟรีทุกรายการเด้อจ้าเด้อเก็บเงินปลายทางบ่มีบวกเพิ่มเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้มารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า ต่อไปนี้ก็จะเห็นแอดมินในรูปแบบนี้เด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินก็จะขึ้นตัวเลขบนหน้าจอให้เนาะจ้าเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ เจาะบ่เข้าเด้อจ้าเด้อเจาะไม่เข้าอีกแล้วเนาะจ้าเนาะเข้าเลขในตารางเลขเด่นรองมาเมิดเนาะจ้ะเนาะเด่นรองเจาะไปที่เก้าเก้าได้แค่วิ่งเด้อจ้าเด้อสำหรับเก้าได้แค่วิ่งเลขในตารางบ่มีคู่จับเนาะจ้าเนาะเข้าไปที่สามศูนย์รอบ วี ไอ พี เลขในตารางเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มาสู่กันต่อเนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะสำหรับเลขในตารางยังเดินดีอยู่เด้อจ้าเด้อท่านใดที่จับเก่งจับแม่นจับเองได้เลยเลขในตารางเนาะจ้าเนาะ เลขในตารางนะคะ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หกนะคะเลขในตารางนะคะเด่นศูนย์รองหนึ่งนะคะ เจาะให้ที่ศูนย์เด้อจ้าเด้อเด่นศูนย์รองหนึ่งนะคะ เน้นศูนย์นะจ๊ะเนาะ หกชุดเด่นนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางแอดมินนำมาลงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้าเนาะ บางมือมีเข้า บางมือกะหลุดเด้อจ้าเด้อ เด่นศูนย์รองหนึ่งเจาะให้ที่ศูนย์ วิ่งศูนย์รูดศูนย์เด้อจ้าเด้อ ชุดเน้นก็จะมีศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดเนาะจ้ะเนาะ หกชุดเด่นก็จะมีหนึ่ง หก เอาได้ตัวเลขแล้วแอดมินบอกบุญต่อคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจจะร่วมทำบุญนะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะร่วมทำบุญโทรเข้ามาหาแอดมินติดต่อช่องทางการโอนเงินเด้อจ้าเด้อ ขอเรียนเชิญเป็นเจ้าภาพองค์มหากฐินสามัคคีร่วมสมทบทุนเอาไฟฟ้าเข้าสำนักสงฆ์สามัคคีธรรมทอดถวายณสำนักสงฆ์สามัคคีธรรม บ้านทุ่งสวรรค์หมู่ที่ สิบสาม ตำบลท่าศิลา อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนครวันที่ สิบห้า สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่อยู่ใกล้ก็เรียนเชิญเด้อจ้าเด้อวันที่ สิบห้า สิบหก ตุลาคมเป็นบุญ กฐินใหญ่เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ